ใส่ถาดอบพริก อบหอม อบบักเขือเทศ ปลาจู ใส่กันจ้ะ กระเทียม ไปปั่นใส่กันจ้ะ ปั่นเอาไม่ตำจ้า แม่ครัวยุคใหม่ ไฮเทค ก็ปรุงใส่เครื่องใส่พริกลงไปพร้อม น้ำปลาแดกพร้อม เฮาก็สิปั่นเลย นั่นน้ำปลาแดกอยู่ข้างล่างเลยจ้า ปั่นโซๆ เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ปั่นหยาบๆ จ้ะ น้ำพริกไฮเทค แม่ครัวรุ่นใหม่จ้า ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ไม่ต้องตำโปรกๆ เสร็จแล้วจ้า แซ่บ กินข้าวกันเด้อจ้ะพี่น้อง ของกิน มีผักหนอกด้วยจ้ะ ผักหนอกใบบัวบกจ้ะ แล้วก็มีผักติ้วจ้ะ ผักติ้วฝรั่ง น้ำพริกจ้า หน่อไม้ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดเอาไว้กินเจ้าของ หาอยากก็สิแช่ช่องไว้จ้ะ แช่ช่องเย็นไว้จ้า ฟรีซไว้จ้ะ อยากกินก็เอาออกมากินเลยจ้ะ นี่จ้ะ อาหารมื้อนี้ มีน้ำพริก ผักหนอก ผักลวก หน่อไม้จ้า แซ่บๆ จ้ะ บ้านๆ จ้า แซ่บ